Bonjour, comment ça va? Moi je vais très bien. นะครับ มาเจอกับเมอร์อีกแล้วนะฮะสำหรับการสอนภาษาฝรั่งเศสนะฮะ อันนี้เราอยู่ในส่วนของ episode สุดท้ายของการออกเสียง prononcer la langue française à la française แบบฝรั่งเศสเลยแบบฉบับของฝรั่งเศสเรามาออกเสียงให้เป็น มาตรฐานเหมือนเจ้าของภาษาเขาออกเสียงนะฮะอ้าวก่อนหน้านี้เนี่ยเราไปดูกันนะครับว่าเมอร์เคยสอนอะไรไปแล้วบ้าง ง่ายๆครับ แค่พิมพ์คำว่าใบระหมานลงในช่องค้นหาของ YouTube ทุกคนก็จะเจอช่องของเมอร์นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะ อย่าลืมกด subscribe ให้เมอร์ด้วย subscribe นะครับ เมื่อเราเข้าไปในช่องปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอคลิปการสอนภาษาฝรั่งเศสเยอะแยะนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเมอร์ได้ทำในส่วนของคำควบกล้ำไปแล้วนะครับ les voyelles orales les voyelles nasales และตอนนี้คือ episode สุดท้ายของการออกเสียงก็คือ les semi-voyelles นะฮะอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการติดตามผลงานของเมอร์นะครับก็คือการเข้าไปกดไลค์กดติดตามในส่วนของเพจเมอร์สอนฝรั่งเศส หน้าตาเพจเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ชื่อเพจก็คือเมอร์สอนฝรั่งเศส บนหน้าเพจเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคลิปการสอน การไลฟ์สดนะฮะ แล้วก็การติวเนื้อหาภาษาฝรั่งเศสนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PAT 7.1 แล้วก็การสอบ DELF นะฮะ อ้าวกลับมาสำหรับการออกเสียงภาษาฝรั่งเศสนะครับในส่วนของ episode สุดท้ายนะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่ยากเลยจะมีอยู่เท่าไหร่ลองดูข้างบนสิครับจะมีอยู่แค่3กลุ่มเท่านั้นนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับคลิปก่อนหน้าก็คือโน่นเลย les voyelles orales les voyelles orales ก็คือออกเสียงบริเวณปากตรงนี้นะฮะมีตั้ง10แน่นะฮะแล้วก็กลุ่มที่2นี่ด้านล่างตรงนี้นะครับ les voyelles nasales les voyelles nasales ก็คือขึ้นไปจมูกนะฮะขึ้นจมูกจะมีอยู่4กลุ่มนะครับและในส่วนของสุดท้ายด้านบนนี้ครับด้านบนเนี่ยจะมีอยู่3กลุ่มด้วยกัน <laughs> จะมี3กลุ่มจะมีอยู่3กลุ่มด้วยกันนะครับมีเสียงอะไรบ้างมาติดตามชมกันเลย โอเคทุกคนพร้อมเนาะสำหรับการมาฝึกออกเสียง les semi-voyelles ก็คือครึ่งหนึ่งออกเสียงกึ่งสระนะฮะกึ่งสระมีอยู่3กลุ่มนะครับอ้าวพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวให้ดีนะฮะอ้าวมาดูกันนะครับ เสียงแรกนะครับหน้าที่ของเราเมอก็ยังคงเน้นย้ำอยู่เหมือนเดิมหน้าที่ของเราก็คือจำรูปของมันไว้ให้ดีว่ารูปเหล่านี้จะออกเสียง ยังไงนะฮะอันนี้จะเป็นเสียง w w วก็จะเป็นวอแหวนนั่นเองวววววนะครับอ้าวมาดูกันรูปแรกก็ออกเสียงว่าหวี หวี หวี สองครับ เว็บ เว็บ จะเป็นอูอูใช่ไหมฮะจะเป็นอู อูอันนี้ก็เป็นหวีอันนี้ก็จะเป็นเว็บ คำที่สามครับ west west ทันไหมฮะ west กลุ่มที่สี่ครับ ลัว ลัว รัว รัว boire boire oiseau oiseau มีสระอู อูมาก่อนนะฮะเป็นอูถัดไปครับ ตามด้วยสระโอนะฮะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนจะต้องย้อนกลับไปดูคลิป les voyelles orales นะฮะว่าสระโอมีรูปไหนบ้างนี่ก็คือรูปหนึ่งของสระโอนะฮะก็จะเป็น oiseau oiseau นะครับ ถัดไปคำนี้โอ้โหยาวมากยังไม่ต้องตกใจเรามาแบ่งทีละสระซึ่งจะเห็นว่าสระจะเป็นสระเดี่ยวจะเป็น les voyelles orales ซะส่วนใหญ่นะฮะเป็น les voyelles orales หมดเลยนะฮะไม่ใช่ซะส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ มาแบ่งทีละสระ ma de moiselle นะฮะ ma de moiselle แต่เวลาเอาไปใช้จริงๆแล้วก็จะออกเสียงเร็วๆเป็นธรรมชาติว่า mademoiselle mademoiselle ฟังดีๆอีกครั้งนะฮะ mademoiselle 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 นะฮะ ทันนะครับมาทวนใหม่สระอูวูคำแรกลัว roi boire oiseau mademoiselle mademoiselle กลุ่มสุดท้ายฮะ อูก่อนแล้วก็ค่อยสระเดี่ยวหรือว่า les voyelles orales นะฮะ voyage voyage joyeux joyeux envoyer envoyer อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจเรามาแบ่งทีละสระฮะสระอู อาแล้วก็เอก็เป็น voyage voyage ถัดไปครับ w กับสระเอเอ u ติดกันออกเสียงเป็นสระเอเออยู่ใน les voyelles orales นะฮะ อันนี้จะเป็น joyeux joyeux ถัดไปครับสระองมาก่อนองอันนี้อยู่ในกลุ่มของ les voyelles nasales ที่เมอเคยสอนไปแล้ว Envoyer envoyer นะฮะถัดไปทันไหมครับเสียงวัว ถัดไป เสียงเอือเอืออันนี้จะเป็นเอืออันนี้จะเป็นเอือ อุย นะฮะก็จะเป็นเอือเอืออุย นะฮะผสมกันนะครับเอืออุยกับอุย มาดูกันนะครับเมื่อเป็นคำแล้วจะออกเสียงว่าอย่างไรคำแรก nuage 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 นะฮะออกเสียงเร็วๆเป็น nuage นะฮะ อ้าวคำที่สองฮะ muet muet เมื่อออกเสียงเร็วๆก็เป็น muet muet นะฮะ ถัดไปครับ muette muette แต่ออกเสียงเร็วๆว่า muette muette เห็นไหมครับจะเป็นการกลืนเสียงนะฮะจะเป็นการกล่อนเสียงนะฮะเป็น muette muette ถัดไปครับ ui ui ก็จะกลายเป็น huit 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 ทันไหมฮะ huit อ้าวถัดไปครับกลุ่มที่4 ui ui เหมือนเดิมนะฮะเติมเสียง l เข้าไปข้างหน้าก็เป็น lui lui cuit cuit ท้ายคำเราไม่ออกเสียงนะครับท้ายคำเราไม่ออกเสียงก็เป็น cuit cuit nuit nuit suis suis แล้วคำควบกล้ำครับ b กับ r ก็เป็น br br ก็เป็น bruit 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 นะฮะ br ui ก็เป็น bruit นะครับมาทวนใหม่อีกรอบหนึ่ง lui cuit nuit suis bruit นะฮะ อ้าวสุดท้ายครับ essuyer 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 tuyau tuyau ก็จะเป็น tuyau tuyau นะฮะเวลาออกเสียงเร็วๆก็เป็น tuyau แต่เวลาเราลองมานั่งแยกเสียงก็เป็น tuyau tuyau แต่เวลาคนเอาไปใช้ แบบเป็นธรรมชาติก็จะเป็น tuyau tuyau นะฮะมาทวนใหม่นะครับสำหรับเสียง u u เป็น nuage nuage muet muet muette muette huit huit lui lui cuit cuit nuit nuit suis suis bruit bruit essuyer essuyer Tuyau tuyau นะฮะอ้าวสุดท้ายเสียงเยเยเยคล้ายๆยอยักษ์อะฮะเยเยมาดูครับ crayon crayon เสียงควบกล้ำก่อนเคเคก็เป็น crayon crayon ถัดไปครับ payer payer ก็จะมี crayon payer นะฮะทันนะครับถัดไปฮะ crier crier ออกเสียงสระอีก่อนแล้วก็ สระเอ แต่จะมีเสียงเยอะขั้นกลางก็จะเป็น crier crier marier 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 นะฮะ crier marier ทันนะถัดไปครับ fille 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 coquille coquille นะฮะสังเกตง่ายๆนะฮะว่ามีรูปไหนบ้างออกเสียงเป็นเยอะเยอะที่สำคัญคือ l l ติดกันแบบนี้เยอะนะฮะ y แล้วก็การมีสระกับ a ติดกันแบบนี้นะฮะ อ้าวถัดไปครับกลุ่มที่ 4 ฮะ travail travail จะเป็น e e travail travailler travailler ไป ไป นะฮะเอาใหม่นะฮะ travail travailler ไป เวลาออกเสียงเร็วๆก็เป็น travail travailler ไป นะครับอ้าวกลุ่มที่ 5 ฮะ soleil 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 oreille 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 abeille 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 นะฮะมาออกเสียงเร็วๆตรงนี้ก็เป็น soleil oreille abeille นะฮะ ถัดนะครับถัดไปครับกลุ่มที่ 6 ฮะ เลย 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 ถัดไปครับ feuille feuille สระเออก่อน feuille écureuil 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 เมื่อเอาไปใช้ก็ออกเสียงเร็วๆว่า écureuil écureuil ถัดไปครับสระโอก่อนฮะก็เป็น faux faux fauteuil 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 ถัดไปครับสระอาก่อนก็เป็นอัก accueil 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 มาเอาไปใช้ก็เป็น accueil accueil นะฮะ ไม่ยากนะครับไม่ยากเลยอ้าวถัดไปสุดท้ายเลย สระอูก่อนเราเห็นสระอูใช่ไหมฮะที่มือกำลังจิ้มจิ้มอยู่ตรงเนี้ยนะฮะก็เป็นนุย นุย สระเออก่อนสระอูนะฮะก็เป็นร ควบกล้ำครับ grenouille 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 fenouil fenouille นะฮะจะมีสระเออก่อนสระอูนะฮะก็เป็น fenouille fenouille ถัดไปครับเสียงควบกล้ำอีกฮะอันนี้จะเป็น challenge สำหรับเรามากเลยในการออกเสียงควบกล้ำเสียงเรเนี่ยนะฮะจะเป็น challenge สำหรับเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราขยันฝึกหมั่นฝึกนะฮะเราก็จะสามารถออกเสียงได้นะฮะไม่ยากไม่ยากเราต้องคิดว่าเราทำได้นะครับบรบรก็เป็น brouillard brouillard จะเป็น u ก่อนแล้วก็ e e แล้วก็ r นะเป็นก็เป็น brouillard brouillard นะครับ อ้าวมาทวนใหม่เสียงนี้สำคัญมากเสียงนี้สำคัญมากจะสังเกตเห็นว่าจะมีตัวอย่างเยอะเลยที่ออกเสียงเป็นเสียงเยอะ เยอะนะฮะอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ phonétique นะฮะทางสัทศาสตร์นะฮะจะเป็นเสียงเยอะนะครับคำแรกครับ crayon payer crier marier fille coquille travail travailler paille soleil oreille abeille œil feuille écureuil fauteuil accueil nuit grenouille fenouil brouillard เห็นไหมครับ ง่ายๆมากเลยสำหรับการออกเสียง les semi-voyelles เดี๋ยวเรามาทวนกันว่า les semi-voyelles ประกอบด้วยเสียงอะไรบ้างนะครับ les semi-voyelles หรือว่าการออกเสียงเป็นแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นนะครับก็จะประกอบไปด้วยเสียงอู อูเป็นอูอูอูนะฮะ ถัดไปครับจะเป็นเอือ เอือเมื่อ u r ผสมกันก็เป็นเอือ u a ผสมกันก็เป็น u อันนี้ก็จะเป็น u u นะฮะ ถัดไปและเสียงสุดท้ายเสียงเยเยจะเป็น e e นะฮะจะเป็น e นะครับ เห็นไหมครับไม่ยากไม่ยากไม่ยากเลยเราต้องไปฝึกและนี่ก็คือคลิปสุดท้ายของการออกเสียงนะครับภาษาฝรั่งเศสออกเสียงสระฝรั่งเศสให้เหมือนฝรั่งเศสก็คือกลุ่มข้างบนนะครับ les semi-voyelles จะมีอยู่3เสียงด้วยกันนะฮะ และสุดท้ายก็ฝากติดตามช่องของเมอร์ด้วยนะครับ แค่ใส่คำว่าใบระหมานในช่องค้นหานะฮะ ก็จะเห็นช่องของเมอร์ในลักษณะนี้ หรือว่าอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ก็คือพิมพ์คำว่าภาษาฝรั่งเศสนะฮะ ไปในช่องค้นหา เมื่อพิมพ์คำว่าภาษาฝรั่งเศสไปในช่องค้นหา ก็จะเจอคลิปของอาจารย์ท่านอื่นๆด้วย แต่ว่าช่องของเมอร์ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ Preud Bairaman นะฮะ จิ้มเข้าไปเลยครับ จิ้มเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยก็ฝากกด subscribe ในส่วนของตรงนี้ด้วย นะฮะ subscribe ให้กับเมอร์ด้วย นะ อ้าว เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยสำหรับการออกเสียงภาษาฝรั่งเศสในแบบฉบับของฝรั่งเศส ออกเสียงอย่างไรให้ถูกต้อง ออกเสียงอย่างไรให้ผู้ฟังฟังแล้วรื่นหูสบายหูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของคุณแล้วในการไปฝึกออกเสียงนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับเมอร์สอนฝรั่งเศส Au revoir.